เดี๋ยว เนหายไปนานมาก ไปไหนมา
ทำงานครับทำงานอย่างเนี้ย
ทำงานเยอะนะช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวลองเล่นแบบดวลมีดดู เดี๋ยวมันดราม่าให้มันดูกัน นี่ งอนะ งอได้ฮะพลาสติก เราเมื่อกี้เพิ่งแพ้แชมป์มา
ใช่
แต่ว่าคนอื่นไม่น่าแพ้นะ ลองดูแต่เนมันเก่ง
ไม่แน่ไม่แน่
ลองดู ใครได้5แต้มก่อน โอ้ย หนึ่งละ เรียกแต้มนะ ถ้าโดนแล้วเรียกแต้ม ฟันเบาๆนะ แค่เฉือน โดนไหม โอ้ยได้ไหม โดนทั้งคู่เป็น2-1สวนได้ภายใน2วิ
ยังงงอยู่ว่าโดนอะไร <laughs> ยังงงอยู่ว่าโดนแขนว่าโดนอะไร
ไม่รู้โดนมือหรือว่า
เออยังงงอยู่
2-1ถ้าโดนสวนคืนได้ภายใน2วิ โอ้อย่าแทงอย่าแทง ห้ามเล่นส่วนใบหน้านะ
โดนทั้งคู่
ทั้งคู่อีก3-2ป่ะ 3-2
เท่าไหร่
3-2เรานำ
โดน
3-3อ้ายใครได้วะ
ไม่รู้ใครได้
ไม่โดนเหรอโอ้มีดชนกันโอเค
ไม่รู้มือว่ามีด
ระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะ ปาดนะอย่าแทง อุ้ย
โอ้ยโดน
โดนเหรอ4-3
เมื่อกี้โดน
ตามไปตามไป
ก้อนหน้าอกเลย
ฮะ4-3เหลืออีกเลย อีกแต้มหนึ่ง เบียร์อย่ายอมเบียร์
โอ้ยคอเลย
โอ้ โหเชือดคอเลยโอ้โหมันเว้ย นี่ต้องเราไปลองชิงแชมป์ดูไปลองชิงกับพีมดูนะ ว่างๆมาลองไปชิงกับพีมดู
ได้ได้ครับ
ว่าสู้ได้ไหมสู้แชมป์เราได้ไหม
ได้มา